ทุเรียนจ้าทุเรียน5 ปี ต้นทุเรียน5 ปี ประมาณนี้จ้ะ ต้นทุเรียนก็จะประมาณนี้ 4 ปีเนาะ4 ปีครึ่ง4 ปีครึ่ง5 ปี ทุเรียนกำลังงาม ถือฝน ทุเรียนถูกฝน กำลังงามทุกคน ต้นทุเรียนทุเรียน ทุเรียนกำลังงาม เขียว ทุเรียนค่ะ กำลังงามเลยทุกคน สวนทุเรียน ศีขรภูมิ ต้นประมาณนี้ ชมสวนทุเรียนยามเย็นจ้ะทุกคน กำลังงามเลยดูใบ เพิ่นกำลังงามเลยทุกคนจ้ะ กำลังงามเชียว ต้นทุเรียน กำลังงามกำลังงาม เขียวมันวาวเลยทุกคน ใบกำลังเขียวมันวาวเลย ต้นอย่างงามเลยทุกคนเลย ต้นใหญ่ ต้นใหญ่ ต้นใหญ่มาก ใบวาววับเลย ใบวาววับเลยทุกคน ทุเรียน แม่จูนก็หัวฟูเลยเดินตากแดด ทุเรียน ต้นทุเรียน ต้นใหญ่ ต้นใหญ่ สวยงาม ต้นใหญ่พี่น้อง ต้นใหญ่ ใหญ่ นี่ยิ่งต้นใหญ่ ต้นนี้ยิ่งต้นใหญ่ นี่ยิ่งต้นใหญ่เลย ต้นอย่างใหญ่เลย ปีนได้แล้วทุกคน ต้นนี้ปีนได้แล้วนี่ ต้นนี้สมบูรณ์กว่าใครเพื่อนเลยทุกคน ทุเรียนต้นใหญ่ ต้นใหญ่มาก นี่บ้านแม่จูนเด้อเนี่ย นี่บ้านแม่จูน ข้ามถนนมานี่ก็สวนทุเรียนจ้ะ สวนทุเรียน ทุเรียนงามงาม งามงามมากทุกคน ยังไม่ดอกยังไม่ดอกเลยทุกคน ทุเรียนยังไม่ดอก ดูคลองน้ำเยอะมากเลย โน่นบ้านแม่จูนอยู่นู่น บ้านแม่จูนอยู่นู่นนี่คลองน้ำทุกคน คลองน้ำน้ำเต็มเลย ปีนี้น้ำเต็มเร็วมากเลยทุกคน ปีนี้น้ำเต็มเร็วมากเลย ปีนี้น้ำเต็มเร็วมากเลยวันที่2เองนะทุกคนวันที่2มิถุนาค่ะ นี่ ถ่ายวันที่2มิถุนานะทุกคน มิถุนา2568นะทุกคน ตาเลย ทุเรียนใหญ่ต้นทุเรียนใหญ่ ไล่ตามาทุกคนตากแดดไปจูนตากแดด มาสวนแบบชนิดบ่มีหมวกบ่มีหยัง อาถรรพ์มากเลย <laughs> ขอบคุณนะคะ พาชมสวน ทุเรียนค่ะแม่นเบิดเลยค่ะนี่มีแต่ต้นทุเรียนเลยค่ะ ต้นทุเรียนนะคะนี่เป็นแถวเป็นแนวนี่ค่ะ นี่ก็แถวหนึ่ง ก็แถวหนึ่ง ทุเรียนค่ะทุเรียน ทุเรียนศีขรภูมิ เบิ่งเด้อยามเป็นหน่วย อันนี้ก็น้อยนา น้อยนากำลังเป็นดอก น้อยนากำลังเป็นดอก น้อยนาน้อยนา มีทุเรียนต้นใหญ่ๆนะทุกคน ทุเรียนต้นใหญ่ๆ นะคะ ทุเรียนต้นใหญ่ๆ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่รับชม ขอบคุณมากๆค่ะ